กลยุทธ์ที่ สิบเก้า ถอนฟืนใต้กระทะ แก้ปัญหาที่ต้นเหตุ เพื่อดับไฟให้หมดจด ดึงฟืนใต้หม้อไฟออก ไฟก็จะดับไปเอง โดยไม่ต้องสาดน้ำ อย่าพยายามดับไฟที่เปลวเพลิง หากคุณยังไม่ถอนฟืนที่เป็นต้นเหตุของไฟนั้น เพราะน้ำที่สาดไป ก็แค่ทำให้ไฟลุกโหมแรงกว่าเดิม ในสงครามและชีวิตปกติ การแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ มักจะสูญเปล่าและเสียเวลา แต่ถ้าคุณรู้ว่าปัญหาจริงๆอยู่ตรงไหน และแก้ที่ต้นเหตุได้ ปัญหานั้นจะหายไปเองโดยไม่ต้องพยายามมาก ฉากในสามก๊ก ขงเบ้งแก้ปัญหาน้ำท่วม ด้วยการถอนฟืนใต้กระทะ ในช่วงสงครามระหว่างก๊กบุยกับก๊กฉิน เมื่อกองทัพขงเบ้งประสบปัญหาน้ำท่วมใหญ่ แทนที่จะพยายามต่อสู้กับน้ำที่ท่วมเข้ามา ขงเบ้งใช้กลยุทธ์ถอนฟืนใต้กระทะ เขาสั่งให้ทหารไปตัดและทำลายเขื่อน หรือสิ่งกีดขวางที่เป็นต้นตอของน้ำท่วม เมื่อถอนสิ่งที่เป็นต้นเหตุ น้ำก็ไหลลงสู่ที่ต่ำและลดระดับลง ช่วยให้ทัพขงเบ้งรอดพ้นจากภัยพิบัติครั้งใหญ่ วิเคราะห์กลยุทธ์ถอนฟืนใต้กระทะ กลยุทธ์นี้หมายถึงการแก้ไขต้นเหตุของปัญหา แทนที่จะมุ่งแก้แค่ผลลัพธ์ที่แสดงออกมา หากคุณจับรากของปัญหาได้ ปัญหาจะหมดไปเองโดยการแก้ปัญหาที่ต้นทาง ดีกว่าแก้ปัญหาที่ปลายทางซ้ำๆนำไปใช้จริงในชีวิต ในทางธุรกิจ ถ้าเจอปัญหาการบริหารจัดการที่ล้มเหลว ควรแก้ระบบหรือโครงสร้างที่เป็นสาเหตุ แทนการซ่อมแซมแบบชั่วคราว ในการเจรจา แทนที่จะเจรจาแค่ทางผลประโยชน์ ควรหาสาเหตุที่ทำให้เกิดความขัดแย้งนั้น แล้วแก้ที่ต้นตอ ในทางความสัมพันธ์ หากความสัมพันธ์มีปัญหา ควรหาจุดเริ่มต้นของปัญหาและแก้ไขอย่างตรงจุด แทนที่จะพยายามแก้ผลกระทบที่เกิดขึ้นเพียงอย่างเดียว บทสรุป ถอนฟืนใต้กระทะคือ การใช้ความรู้และความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ในการแก้ปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่เสียเวลาไปกับการจัดการแค่ผลลัพธ์ที่ปรากฏ ปัญหาที่ถูกแก้ที่ต้นเหตุ คือปัญหาที่หมดไปอย่างแท้จริง
ตอนหน้า กลยุทธ์ที่ ยี่สิบ กวนน้ำจับปลา ทำให้น้ำขุ่นเพื่อให้จับปลาได้ง่าย สร้างความวุ่นวาย เพื่อควบคุมสถานการณ์ให้ได้เปรียบ ตอนหน้าจะพาเข้าสู่กลยุทธ์ของการใช้ความสับสนเป็นเครื่องมือ เพื่อให้ฝ่ายตรงข้ามสับสนและเสียเปรียบ